ALICIO Thailand ยกทัพเปิดเวที บี เค ไอ เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสาม แฟชั่นโชว์เด็กระดับโลก ภูกิจ เกสรินทร์ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ALICIO Thailand ร่วมกับนภัสนันท์ พันพึ่ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พี อาร์ Pro Asia จัดงาน Bangkok Kids International Fashion Week สองพันยี่สิบสาม ที่สุดแห่งปีกับปรากฏการณ์แฟชั่นโชว์เด็กระดับโลก ตระการตาไปกับชุดเดินแบบกว่า สี่สิบ ชุดใน Fall and Winter Collection ที่นำเอาวัสดุหนังมาผสมผสานกับผ้าหลากหลายชนิด ผนวกกับดีไซน์ทันสมัยและไม่เหมือนใครในฤดูหนาวนี้ จากดีไซเนอร์อนุชาสายนันท์นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ที่เข้าร่วมงานกว่า สามสิบ แบรนด์ รวมทั้งหมด เจ็ด ประเทศ โดยปีนี้เข้าสู่ปีที่ ห้า ครั้งที่ เจ็ด จัดเต็มพร้อมระบบแสงสีเสียง เพื่อให้เหล่าน้องนางแบบและนายแบบกว่า สามร้อย ท่านได้เดินเฉิดฉายบนรันเวย์ระดับนานาชาติตลอดทั้งสองวันที่ Crystal Design Center
ครับผมสำหรับงาน Bangkok Kids International Fashion Week นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด ปีที่ ห้า นะครับผมมีแบรนด์มาร่วมทั้งหมด ยี่สิบแปด แบรนด์นะครับจาก เจ็ด ประเทศครับผม ครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับมีแบรนด์จากต่างประเทศมามากขึ้นนะครับผมแล้วก็เราก็ ได้ได้ร่วมงานกับ แบรนด์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ ประเทศใหม่ๆมากขึ้นครับผม
ค่ะก็จริงๆแล้วอะค่ะงานในวันนี้นะคะเราวัตถุประสงค์จริงๆคือเพื่อสนับสนุนอยากให้เยาวชนไทยแล้วก็นานาชาติด้วยนะคะได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถเนอะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้ว ALICIO ของเรายังมีเวทีที่ไปสู่ระดับนานาชาติด้วยก็คือเดี๋ยวใกล้ๆเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะมีเวทีที่มาเลเซียแล้วก็มีเวทีอีกหลากหลายประเทศเช่นอะไรบ้างคะคุณก้อง
ก็จะมีที่ ฟิลิปปินส์ครับผมเกาหลีใต้ครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับในในในเอเชียเนอะแล้วก็มีเวียดนามครับผม อ๋อรอบนี้นะครับสำหรับแบรนด์ ยี่สิบแปด แบรนด์แล้วก็โมเดลเนี่ยประมาณ ห้าร้อย นะครับผู้ร่วมงานอีกประมาณพันกว่าคนครับผมปีนี้ก็จัด สอง วันครับเมื่อวานวันเสาร์แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ครับผมครับ
ก็คือจริงๆค่ะจริงๆแบรนด์เรามาจากมีประเทศอะไรบ้างคุณก้องมีทั้งประเทศเวียดนาม
ใช่ครับเวียดนาม
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ ฮ่องกง
อ่า
ใช่
เอ่อ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
มาเลเซียด้วยครับ
มาเลเซียเยอะมาก
อ่าซึ่งจริงๆในวันนี้ค่ะเราก็จะมีในส่วนของ ALICIO Thailand เองนะคะเรามี
ซึ่งเป็นเจ้าภาพ
เด็กๆซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดงานในวันนี้ค่ะมีเด็กนางแบบเข้าร่วมงานถึง สี่สิบสอง ท่านนะคะซึ่งในวันนี้ชุดที่ทุกท่านเห็นนะคะก็จะดีไซน์มาจากทางคุณ แดนเลยค่ะคุณแดนอยากพูดถึงคอลเลกชัน
คุณแดนครับก็สำหรับคอลเลกชันนี้ของเราก็จะเป็นคอลเลกชัน Fall Winter ซึ่งด้วยความที่ใกล้หน้าหนาวเข้ามาแล้ว เราก็เลยอยากจะให้เด็กๆ มีชุดหน้าหนาวที่ดูน่ารัก ดูเท่ แล้วก็ดูเข้ากับบุคลิกของแต่ละคนครับ เราจะใช้หนังและผ้าผสมกันเพื่อให้น้องๆแต่ละคนมี character ที่ต่างกันจะสังเกตได้ว่ารอบนี้เด็กแต่ละคนชุดจะต่างกันหมดเลยหนึ่งคนจะเป็นหนึ่งชุดเท่านั้น จะไม่เหมือนกันเลย จะไม่ซ้ำกันเลยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามมากๆว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นยังไง
ก็สวัสดีค่ะพรฟ้านะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นปีที่ สอง ค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมกับเอ่อ Kids International Fashion Week นะคะ ก็รู้สึกว่างานยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางแบบเอ่อผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ไม่ว่าพี่ก้องเอง พี่แก๊กเองนะคะพี่แดนเองที่แบบมอบ space ดีๆ ให้กับเยาวชนไทยได้แบบกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสร้าง Impact ให้กับเมืองไทยด้วยเหมือนกันนะคะ ในการที่เราเป็นศูนย์กลางของ Kids International Fashion Week เลยนะคะ ในในการที่รวมแบบโซนเอเชียทั้งหมดนะคะที่เข้ามาร่วมใน Fashion Week ครั้งนี้ก็ congratulation ด้วยที่เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศของตัวพรฟ้าเองอ่ะรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เข้ามาทั้งแบบเป็นการแบบเดินแบบแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าในอีกทุกๆ ครั้งหรือว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมแน่นอน ปีนี้ ห้าร้อยกว่าคนนะคะปีหน้าน่าจะเป็นพันคนค่ะ
เชิญชวนเด็กๆเยาวชนทุกท่านเนี่ยนะคะ ที่สนใจจะเข้ามาร่วมแสดงความสามารถในเวทีระดับนานาชาติอย่างนี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่ Facebook หรือ ไอ จี ALICIO Thailand หรือว่ามีเป็น ไลน์ at ALICIO Thailand ค่ะ ก็อยากจะให้เชิญชวนน้องๆรีบติดตามกันแล้วก็ติดต่อมาได้ค่ะ